Seven
ตึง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 
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 เอาบุก
ตึงตึง ตึงตึง
โคตรจะแห้งโคตรจะแรงโคตรจะไม่มีใคร
แอนบุก
ใกล้จะได้เหมือนหัวใจอยู่กลางทะเลทราย
แอนบุกไม่มีใครเข้าไม่ชื่นใจแป๊บนึงแป๊บนึงขอดูบอลพี่คงมาตรง
ครับ
center เลยได้ไหม ใช่แล้วก็ทุกคนขยับตามก็ใช่ เป็นประมาณนี้เลโก้ขยับมาอยู่ตรงมาโอเคประมาณนั้น อ่ะ 5 6 7 go บูมไม่มีใคร
ไม่ทำให้ชื่นใจแต่บอกเธอมันก็เพื่อไม่ให้มาเท่าไรไม่ได้จะน้ำรถไม่ช้ำใจ
ชุ่มชุ่มชุ่มก็ไม่ชัดชัดไม่ใช่แค่มาพักพัก girl I need a flow ใจฟูใจที่มันดูแห้งกร้านตอนนี้มันเริ่มซาบซาบพอได้ยืนอยู่ข้างข้าง you
โอเค อันนี้เป็นสามแถวเนาะ
ครับผม
ขอยืนตรง mark เลยได้ไหม mark สี
สีน้ำตาลครับอันนี้น้ำตาล
เอาน้ำตาลแล้วกัน
อะไรก็ออกนี้
mark สีน้ำตาลที่ก่อน นอกประมาณนั้นใช่ โอเค 5 6 7 go นานแสนนานที่ไม่เคยได้กอดใครก็ไม่ว่าใครก็ไม่โดนเส้นใจไม่เต้นแต่
เห็นเธอแวบเดียวรู้ว่าใช่เพราะว่าใจ
พี่ตุ้ยเข้ามานิดนึง
แค่เธอเท่านั้นที่ฉันหวั่นไหว
ปับปับปับ
เธอเข้ามาทำให้
โอเคแป๊บนึงนะ อันนี้ขอดูไม้ก่อน พี่ตุ้ยอยู่ตรงม้าขาวโอเคแล้วก็พี่นัทมาน้ำตาลหรือเปล่า โอเคมีเรียกมาน้ำตาลไหม น้ำตาลครับ แป๊บนึงนะพี่นัทเข้ามานิดนึงลูก อ่ะไปต่อ 5 6 7 go
เธอเข้ามาทำให้ฉันช้ำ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 หัวใจฉันมาชอบผู้เมื่อเราไปแช่น้ำผู้แค่มองก็พูดว่า
Stop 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 พี่จุง โอเคประมาณนั้นหนูหลบเสานิดนึง อยู่ตรงหน้ามอนิเตอร์ลูก ประมาณนั้นโอเคไปต่อนะแค่มองโอ้
ว่าปุ่มเพราะคน
นะ อะไรนะ
เลโก้ไปข้างหน้าวิลเลียมอยู่
ขอใหม่รอบนึง
เวิร์กวิลเลียมจะเข้าปะหรือว่า
ประมาณนี้โอเคแล้วเลโก้เข้ามานิดนึงเลโก้เข้ามานิดนึง
แค่มองก็บูบว่าไหมมันไม่เท่ากัน
วิลเลียม โอเควิลเลียมเข้ามานิดนึงลูก โอเคประมาณนี้พี่จงเข้ามาพี่จงเข้ามาโอเค 5 6 7 go แค่มองก็วู
วู
ว่า
ว่า
ปุ่ม
คนอย่างเธอน่ารักฉ่ำปุ่งปุ่งปุ่ง
ป้ามป้ามป้าม โอเคอันนี้ขออยู่หน้ามอนิเตอร์พี่บอลกับพี่จุงอยู่หน้ามอนิเตอร์นี่เลยโอเคขึ้นมาหน้ามอนิเตอร์นะ
จากเธอเรา
5 6 7 go
สมัยเธอเราร้องเธอ
ทำให้ฉันเราร้อน เธอน่ารัก
น่ารักในวันไม่สว่าง
ป้ามป้ามป้าม
Never.
ตั้งแต่หัวจนเท้าฉันคนนี้ไม่ได้แล้วไม่ต้องกลัวนะ babe it's true.
ป้ามป้ามโอเคเคลียร์ออกพี่จุงออกไปอ่ะเลโก้ โอเค โอเคเป็นประมาณนี้3คนขอบล็อกขาวมา
สงบสงามพบเธอมาตามมาขอมาแค่มาว่าปะทะ อย่าไปชิดไปชัดเข้าไปสังเกตสังเกตแสดงมันคงไม่ผิดตะกี้จะแวะไม่เป็นระยะ
แล้วแสนนานที่ไม่เคยได้กอดใครแต่ไม่ว่าใครก็ไม่ต้องเส้นใจไม่เต้นแต่
ก็ stop stop โอเค ขอพี่นัทกับวิลเลียมออกอีกนิดนึงโอเคประมาณนี้ แล้วก็พี่ตุ้ยมา center พี่พงเข้ามาพี่ พงเข้ามา ประมาณนี้โอเคดู mark ไว้นะโอเค five six seven go
เห็นเธอว่าเดียวรู้ว่าใช่เพราะหัวใจมันสั่นแค่เธอเท่านั้นที่ฉันรู้ไหม
โบโบโบ
เธอเข้ามาทำให้ฉัน
โอเค mark เดิมนะ mark เดิม
หัวใจฉันบ้านช้ำ
แม้เราไปแช่น้ำ
เทส
แค่มันก็พูด
ว่า
เพราะคนอย่างเธอรักฉัน
โอเค stop ขอดู blocking นี้หน่อยสิโอเค พี่จุ๊บอันนี้ mark อะไรลูก mark สีขาวป่ะ
ข่าวครับ
โอเคพี่ปอ mark สีขาวนะ mark ขาวโอเคเป็นบล็อกนี้โอเคอ่ะแล้ว
เคจ้ะ
five six seven go
ปุ้งตาดาดาตาดาดาปุ้งปุ้งปุ้ง
พี่องต้องออกอีก เอาใหม่แล้วหนึ่งตั้งแต่บุก
ตั้งแต่ไหนนะ
โซโล่กระโดด five six seven บุ๊บ
ตาดาดาดาตาดาดาปุ้งปุ้งปุ้งเอโอเอโอตาดาดาดาตาดาดาปุ้งปุ้งปุ้งจ้าเอโอเอโอปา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 เอโอเอโอปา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 ปุ้ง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 แต่เข้ามาทำให้ฉัน
เดินเข้ามาต่อเลย
ชะดำช้ำช้ำชะดำช้ำช้ำชะดำช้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 ำชะดำช้ำช้ำชะดำช้ำช้ำชะดำช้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 ำหัวใจฉันบ้าช้ำ
แม้เราไปแช่น้ำ
แป๊บนึงแป๊บนึง stop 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 ขอเป็นนี่เลยพี่พงษ์กับวิลเลียมหน้ามอนิเตอร์ นี่อ่ะจับไม่นานโอเคออกมาประมาณนี้ นัดอยู่นะมอนิเตอร์นะแค่มองโกบูว่าเข้านิดนึงลูกเข้านิดนึง โอเคประมาณนี้แค่มองโกบูว่าไปต่อบูเพราะคนเยอะอันนี้เปลี่ยนบล็อกแล้วเปลี่ยนบล็อกแล้วโอเค
เธอรักเธอน่ารักช้ำชะดำช้ำช้ำชะดำช้ำช้ำชะดำช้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 ำชะดำช้ำช้ำชะดำช้ำช้ำชะดำช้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 ำหัวใจฉันบ้าช้ำเมื่อเราไปแช่น้ำแค่มองก็
โอเคลิเลียมออกไปร้องนี่เลยหน้ามอนิเตอร์ตัวสองโอเคใช่แล้วก็เลโก้ หกคนแยกเข้ามาขยับเข้ามาแต่เข้ามากันโอเค ประมาณนี้ พี่นัทเข้ามาอีกนิดนึงลูกโอเคไปชิก็คนเชียงไป
ว่า เราคนอย่างเธอน่ารักฉันปงปง ปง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 
โอเค block pattern จบ จงกรแชร์ center นะโอเค ประมาณนี้โอเคจำ block pattern ได้ไหม
ได้ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปแบบเพลงเลยนะโอเค